เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม แบ่งปันความเข้าใจ จัดการน้ำวางแผนด้วยสองมือของเรา เพื่อเธอด้วยธรรม
ตำบลบ้านตุ่น จังหวัดพะเยา ประสบปัญหาพื้นที่ป่าถูกบุกรุกมาเป็นเวลานานกว่า 12 ปี และมีการทำไร่เลื่อนลอยกว่า 1,500 ไร่ ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ในปีพ.ศ. 2527 ถึง 2528 กรมชลประทานได้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยตุ่น ความจุ 580,000 ลูกบาศก์เมตร แต่ชาวบ้านยังขาดการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ทำให้น้ำในอ่างไม่เพียงพอต่อการใช้ทำการเกษตร ต่อมาชุมชนตำบลบ้านตุ่นได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการแก้ปัญหา โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการพึ่งตนเอง ร่วมกันจัดทำแผนที่ กำหนดกฎกติกาในการดูแลรักษาป่าต้นน้ำ เกิดระบบจัดการป่าต้นน้ำด้วยการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้น เพื่อดักตะกอนในฤดูน้ำหลาก และกักเก็บน้ำในช่วงฤดูแล้ง ชุมชนยังร่วมกันบริหารการใช้น้ำในอ่าง โดยกระจายน้ำไปตามร่องเหมือง เข้าสู่พื้นที่การเกษตรด้วยระบบตางนา ผ่านแต่รูปปากฉลามที่กระจายน้ำอย่างเป็นธรรม โดยมีแก่เหมืองแก่ฝายคอยเป็นผู้บริหารจัดการ อีกทั้งมีการจัดทำระบบแก้มลิงสำรองน้ำ โดยการฟื้นฟูลำห้วยผักละ วางท่อลอดเพื่อผันน้ำเข้าเก็บในสระโปร่งอ้อ ช่วยให้ชาวบ้านทำนาได้เร็วขึ้น 1-2 เดือน และทำการขุดลอกคลองห้วยตุ่น เชื่อมทางน้ำเข้าออกสู่กว้านพะเยา ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำสำรองของกว้านพะเยา รวมทั้งลดความเสียหายจากน้ำท่วมน้ำหลากในพื้นที่ปลายน้ำกว่า 500 ไร่ เมื่อมีระบบการจัดการน้ำที่ดีในพื้นที่ ชุมชนจึงได้ปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ มีผลผลิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีอาหารและรายได้เพิ่มขึ้น
ชุมชนตำบลบ้านตุ่น ตามแนวพระราชดำริมาใช้ก็จะมีฟื้นฟูป่า สองก็อ่างเก็บน้ำ ประโยชน์ที่สามก็ทำฝายแล้วก็มาบริหารจัดการน้ำกับชุมชนนะครับก็เพื่อการเกษตรในไร่นา สี่ก็ทำให้สระแก้มลิง สระแก้มลิงก็หมายความว่าน้ำล้นสปินเวย์ทั้งปีเนี่ยมันไหลลงกว้านผมเลยไปดักไว้ ที่สระแก้มลิงผลสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะช่วยกันนั่นแหละความสามัคคีดูรักสามัคคี พอรักษาป่า ช่วยกันรักษาป่า ไม่มีคนไปทำลาย
ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำของชุมชนตำบลบ้านตุ่นตั้งแต่ ป่าต้นน้ำของเราก็จะมีการจัดการเรื่องฝายดักตะกอนก่อนลงอ่าง ส่วนในเรื่องการบริหารจัดการอ่างเก็บน้ำก็จะมีในเรื่องการพัฒนาอ่างและก็ ต่อยอดในเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็จะมีการส่งต่อน้ำเข้าสู่ลำเหมืองเพื่อการเกษตร แต่ละลำเหมืองจะมีประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำ เป็นคนดูแลจัดสรรในเรื่อง การแบ่งน้ำแบ่งเวรรอบวัน โดยจะมีการแบ่งเวรรอบวันตั้งแต่ต้นน้ำ3วัน กลางน้ำ3วัน และก็ปลายน้ำ4วัน ในแต่ละลำเหมือง จะมี คณะกรรมการที่เข้าไปดูแลกระจายน้ำเข้าแปลงเกษตร โดยระบบสำรองน้ำในพื้นที่ตั้งแต่ท้ายอ่างจนถึงปลายอ่างจะใช้ในฤดูแล้งครับเพื่อทำการเกษตร เพราะว่าในระบบฤดูแล้งการส่งน้ำจากอ่างจะเป็น ปัจจัยหนักที่เราจะต้องส่ง เพราะเราต้องเก็บกักไว้ในช่วงฤดูทำการเกษตร ในแต่ละรอบปีครับ หลังจากที่ชุมชนตำบลบ้านตุ่นได้ดำเนินงานมาสำเร็จแล้วก็ปัญหา หลักๆที่ปัจจัยความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็คือความสามัคคีของชุมชน การมองเห็นปัญหาร่วมกัน การช่วยเหลือการพึ่งตนเอง และก็การน้อมนำเอาหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในพื้นที่ด้วยครับ
การบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริก่อเกิดเป็นความมั่นคงทั้งด้านทรัพยากร น้ำและอาหาร ส่งผลให้คนในชุมชนมีความสุข และเป็นตัวอย่างของความสำเร็จบนวิถีชีวิตแห่งความพอเพียง